เล่า moment วันนั้นเลยค่ะ
ไม่ถามละครก่อนเลยเหรอฮะ
โอ้ยเอา
โอเค
เลยสำคัญกว่าเยอะ
อ่ะโอเค
เออ
ครับก็อ่า moment วันนั้นก็สักกี่วันนะเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ที่เกิดขึ้นก็
ไม่ถึงห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือกวางกวางก็วางแผนเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
ก็ไปร้านอาหารของเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมก็ มีแบบเหมือนให้มี wedding planner อะไรเงี้ยครับผมคือคนที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือแบบให้เขาช่วยเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมตามที่เราเราจดจดจดไว้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่อ พอเขาขึ้นไปถึงชั้นสองอะไรเงี้ยก็ หน้าเหวอเพราะเขา ไม่ปกติเขาจะไม่ค่อยเจอเพื่อนเขาใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนเขาครบทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนกวาง
เออ เออ อืม
ครบแล้วก็จุดพลุแล้วก็
อืม
คุกเข่าขออะไรเงี้ยครับผม
เตรียมแผนมานานแค่ไหนคะพี่กวาง
อืม
ประมาณต้นปีใช่ไหมคะ
อืมประมาณนะครับ
เออพี่หวานล่ะรู้สึกไงบ้าง
พี่น้ำหวานนะคะแบบตังหงิดตังหงิดไหมตอนนั้น
มีจับโป๊ะอะไรได้ไหมคะ
จริงๆแล้วคือวันนั้นน่ะหวานไปทำงานมาก่อนค่ะแล้วก็คือตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเขาบอกว่าใส่เสื้อตัวนี้ออกมาสิ
อืม
ซึ่งเป็นเสื้อที่แบบเขาส่งมาให้แล้วเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวานก็ถามใส่อะไรดีอะเขาบอกอะไรก็ใส่มาเหอะเดี๋ยวเราถ่ายแค่ครึ่งบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำงานมาก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วพอขึ้นไปก็ก็เห็นว่าแบบอุ๊ยหวานก็ไปหลบอยู่ตรงบันไดก็เห็นว่าแบบคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ทำให้เรา
ก็ก็ซึ้ง
say yes คะวันนั้น
จริงๆวันนั้นพูดว่าอะไรยังไม่ค่อยได้ยินเลยอะ ค่ะก็เพราะว่าเขาก็เป็นคนดีนะคะแล้วเราก็ประทับใจในตัวเขาอะค่ะ
เอาจริงๆอย่างก่อนหน้านี้มีการเปรยๆกันไหมคะว่าแบบจะแต่งอะไรเงี้ย
อืม
มีเป็นคุยแต่ว่าไม่ได้พูดว่าขนาดว่าเราจะจะต้องแต่งใช่ไม่ได้ใช้คำนี้นะครับผมแล้วก็คือแต่ว่าเรามี aim มี goal เดียวกันก็คือแบบเราจะใช้ชีวิตด้วยกันในแบบในอนาคตแบบเราจะเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตนู่นนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็มันก็ใกล้เคียงคำว่าแบบเหมือนเราคุยเรื่องแต่งงานกันอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่เคยคุยขนาดแบบว่าแต่งนะอะไรเงี้ยครับก็คือร่วมมาวันวันพิเศษวันที่ขอวันเดียวอะไรเงี้ยครับ
เออ
อะไรที่ทำให้เราแบบมั่นใจว่าเออคนนี้แหละ เพราะว่ามันระยะเวลาที่เราคบกันก็ไม่ได้นานมาก
ครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมผมต้องบอกอย่างนี้ครับคือตัวผมเองเนี่ยเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าคือเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแต่งงานเลยตั้งแต่ผ่านมานะครับผมแล้วก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งที่ที่ที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับก็ยังยังถามอยู่เลยบอกว่าเฮ้ยพี่แบบพี่เปลี่ยนปึ๊บพับอย่างนี้เลยนะแบบตอนหน้านี้พี่ยังพูดว่าพี่ไม่ไม่เชื่ออะไรเงี้ยครับก็คือตอนนั้นน่ะเรามีคำถามในในหัวว่าเราเนี่ยไม่เชื่อเรื่องแต่งงานหรือว่าเรายังไม่เจอกันแน่อะไรเงี้ยคือเราก็เลย ให้คำตอบตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอพอถึงวันหนึ่งมันมันอ๋อเข้าใจแล้วว่าคนที่แบบเขาจะแต่งงานเขาเขารู้สึกอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ซึ่งครับ
ว่าอะไรนะคะ อ๋อ ค่ะ
ความมั่นใจยังไง
จริงๆอย่างที่อย่างที่บอกนะคะว่าเราเราเรียนรู้กันมาจากความเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเราคุยกันได้ค่อนข้างหลากหลายอะค่ะคือเราคุยกันได้ได้ในทุกในทุกเรื่องอะค่ะแล้วก็หลายครั้งที่เรามีปัญหาเราเขาก็เป็นคนที่เข้ามา support แล้วก็หวานรู้สึกว่าในในในความในมุมที่เขาเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยยิ้มอะไรเงี้ยหรือพูดไม่เก่งอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็มีมุมอ่อนโยนมีมุมที่น่ารักอะค่ะแล้วก็เขาไม่ได้แค่เข้ากับหวานได้ เขาสามารถเข้ากับครอบครัวหวานได้ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆด้วยอะค่ะ ค่ะ
ผมว่าอันเนี้ยคือก็มีหลายคนถามเหมือนกันแม้กระทั่งคนรอบตัวอะไรเงี้ยครับถามว่าเร็วไปไหมตอนแรกอันนี้คือแบบความความคิดแรกแวบแรกของคนรอบตัวคือเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือกวางมองอย่างนี้ครับกวางมองว่าคือครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การทดลองแล้วครับเพราะว่าเราอายุเราไม่ใช่แบบจะมาทดลองชอบใครรักใครอะไรอย่างนี้แล้วมันคือแบบมันคือว่าเราต้องพยายามทำให้ครั้งนี้มันสำเร็จมากกว่ามากกว่าแบบลองแล้วว่าอ่ะไม่ใช่ก็ไม่ไม่ใช่ก็เลิกอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
แทนที่เราจะไปเสียเวลาอีกตั้งนานเลยใช่ไหมครับเรามีตอนนี้ดำเนินมาครึ่งชีวิตแล้วเลยแค่ครึ่งชีวิตเองแทนที่เราจะเอาเวลาที่เหลือไปมีความสุขแบบเป็นชีวิตคู่เป็นครอบครัวอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
คิดว่ามันเลยไม่จำเป็นต้องมีรอเวลาอะไรนานมากมายแค่นั้น
จุดไหนหรือตรงไหนที่แบบเอออยากให้เขามาเป็นคู่ชีวิตเรา
คือ อ่ามีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่ที่ที่ผมทำให้ผมมั่นใจเนี่ยก็คือว่า
มีเหรอมีอะไร
มีคือ คือผมเนี่ยเป็นคนคนที่มีความอดทนน้อยนะครับเวลาคนคนงอแงคนทะเลาะด้วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ทนแต่ว่าคนนี้ทน ทนทนได้อะก็ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบมั่นใจว่าเออคนนี้แหละน่าจะอยู่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
มานะคะมีอะไรที่แบบเรามั่นใจว่าเออคนนี้อะไรจะเป็นคู่ชีวิตกับเราเลย
ก็อย่างที่บอกไปนะคะแต่ว่าถ้าเสริมจากที่พี่กวางพูดก็คือหวานเชื่อว่าหลายคนบอกว่ามันมันเร็วไปใช่ไหมคะแต่ว่าตลอดชีวิตอะค่ะเราก็ต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะ จะคบกันมานานแค่ไหนสุดท้ายพอเปลี่ยน status มันก็คือการเรียนรู้แล้วมันก็เรียนรู้กันไปจนจนแก่จนตายไปข้างหนึ่งอะค่ะเราก็จะได้มีเวลาที่จะมาเรียนรู้คือขอแต่งแต่ว่ายังไม่ได้ว่าจะแต่งวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้าหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะคือ
ต้อง plan อีกประมาณน่าจะเป็นปีอะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
กว่าจะได้เข้าพิธีอะไรเงี้ยครับผมก็
อันนี้วางไว้ช่วงไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เอ่ออันเนี้ยต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนครับว่าว่าทั้งสองฝ่ายว่าเขาโอเคกันที่ช่วงประมาณไหนแต่ว่าถ้าถ้าในในความคิดผมเนี่ยคืออย่างเร็วก็คือต้องปลายปีอันนี้คืออย่างเร็วแล้วนะครับผมเพราะว่าเราต้องมีเวลาเตรียมงานกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะ
<chuckles>
ปลายปีเป็นต้นไปอะไรแถวๆนั้นอะไรเงี้ยครับผม
แต่ยังไม่ได้ระบุ
พี่หวานล่ะคะมีวาดไว้บ้างยังว่างานแต่งอยากจะเป็นแนวไหนส่วนใหญ่จะตามฝ่ายชายจะตามใจเจ้าสาว
ก็ลดลดการปะทะก็ต้องตามใจแหละครับผม
อยากได้แบบไหน
คือ จริงๆก็เขาก็รู้แนวที่หวานชอบอยู่แล้วอะค่ะก็แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวขอให้ผ่านขั้นตอนของการคุยแบบเป็นเรื่องเป็นราวกับทางครอบครัวก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะกล้าที่จะเลือก reference เดี๋ยวให้เดี๋ยวขอให้มันผ่านขั้นตอนนั้นไปก่อนนะคะ
ก็คือเหมือนเหลือคุณ
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ครอบครัวกวาง happy ดีครับผมแล้วก็เอ่อคุยกับคุณแม่หวานก็ happy ดีอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าก็คือเขาเขาห่วงเรื่องเรื่องการวางแผนพวกพิธีการอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเพราะว่ามันเราก็ไม่เคยใช่ไหม <laughs> อะไรเงี้ยก็ก็คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็แบบแนะนำวิธีนู่นนี่อะไรมาอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆรวบรวมมาจัดการกันอะไรเงี้ยครับผม
ก่อนไปเซอร์ไพรส์ขอเขาได้แอบไปคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
มีครับมีครับมีคุยครับ
ของ ว่ายังไงบ้างคุณแม่
คุณพ่อแม่ก็ก็บอกว่าแบบก็เขาวางใจที่แบบให้เราเป็นคนดูแลอะไรเงี้ย
ก็เลยทำให้เราจัดฉากเซอร์ไพรส์มา
ครับ ใช่ครับผมเหน็ดเหนื่อยมากในการเซอร์ไพรส์ขี้จับผิดสุดๆเลยคนเนี้ย
อืม
ค่ะ
โอเคก็เราเหลือเตรียมงานเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะรอเหลือเตรียมงานค่ะ
ประมาณนะครับบวกลบแถวๆนั้นนะครับผมคิดว่านะฮะ
เดี๋ยวเชิญพี่ๆด้วยนะคะ